คนไทยเราจะมีความภูมิใจที่เราไม่เคยเป็นเมืองขึ้น ของต่างชาติเลย รัชกาลที่สี่ รัชกาลที่ห้า ไม่เคยให้พวกอังกฤษฝรั่งเศสโปรตุเกส เข้ามาครองประเทศชาติเลย แต่วันนี้นะครับ มีพวกรับเงินใต้โต๊ะพวกตำรวจพวกเทศบาล นะครับที่ยอมให้ฝรั่งเนี่ยต่างชาติเนี่ย มาคิดว่ามันทำอะไรในประเทศเราก็ได้ ขายชาติครับคนพวกนี้ ขายชาติ เรื่องอะไรครับเรื่องภูเก็ต ที่มีไอ้ฝรั่งเนี่ย ไปเตะหมอ เพราะบอกไปนั่งบันไดบ้านเขา ไม่ใช่ครับไอ้ฝรั่งหา นะมึงไม่มีสิทธิ์ที่จะสร้างบันไดนี้ตั้งแต่แรก หาดเป็นพื้นดินของประเทศเราครับ ที่บรรพบุรุษเราป้องกันมาตลอด แต่นอกจากนั้นฝรั่งคนนี้นะมันคิดว่ามันใหญ่มากนะ มันยกนิ้วกลาง นะครับ ให้กับรถดับเพลิง รถพยาบาล มันเลวครับแต่ก็ยังมีคนไทยที่ช่วยมันอยู่ผมขอร้องพี่น้องชาวภูเก็ตครับชวนผมไปก็ได้ผมบินไปทันทีเลยครับ ไปขับไล่ ไอ้คนนี้กลับไปประเทศมัน นะมันเป็นชั้นต่ำอยู่ประเทศมันพอมาเมืองไทยมันต้องเป็นชั้นสูงอย่าปล่อยให้คนนี้อยู่ประเทศไทยตำรวจต้องทำดำเนินคดีทุกอย่างคุณหมอครับต้องการให้ผมช่วยเหลืออะไรผมช่วยเต็มที่อย่ายอมความทุเรศ อ่านข่าวเมื่อเช้า เพราะอดเศร้าไม่ได้ เศร้าจริงๆกับเรื่องของคุณอนันต์อัศวโภคินเจ้าของเจ้าสัวแลนด์แอนด์เฮาส์ ความเชื่อนะ ความศรัทธานะ ความอยากขึ้นสวรรค์นะ แต่สุดท้ายเราก็มาทำความชั่วได้ ในความเชื่อว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ย จะพาตัวเองไปสู่สวรรค์ชั้นสิบเจ็ด แต่ไม่ใช่คุณอนันต์คนเดียวนะครับ ถ้าดูจากวิดีโอดูจากสมาชิกของวัดธรรมกายเนี่ย คนดังทั้งนั้น ในวิดีโอที่ หมาแก่มาโชว์เมื่อวานเนี่ยโอ้โหบิ๊กบิ๊กทั้งนั้นเลย ผมไม่มีอะไรแอนตี้วัดธรรมกายเลยนะ แต่เพื่อนบ้านผมเนี่ยเพื่อนบ้านเลยนะก็โดนไปแปดสิบล้านนะ แม่ผมก็เคยมาขอเงินผมล้านหนึ่งเพื่อซื้อตะเกียง ผมไม่ ลบหลู่ความเชื่อของใคร แต่ผมจะขอติและต่อว่า พวกที่มาหลอกลวงพวกที่เอาผ้าเหลืองมาใส่ แล้วก็มาทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยคนทำชั่ว เพราะคุณไปบอกว่าเขาจะได้ดี อย่าหลงสิ่งพวกนี้ครับ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ แต่ขออธิบายความรู้สึกตอนนี้หน่อย อาทิตย์เนี้ยนะครับเป็นอาทิตย์ที่ใหญ่มากสำหรับผม เพราะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยต้องบินไปอเมริกา เพื่อจะไปเซ็นทุกอย่างเพื่อให้บริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์ที่ NASDAQ แต่มันก็ทุกอย่างนะ มันวุ่นวายไปหมด การแปลเอกสารการ movement เงินนะเป็นล้านๆเลยนะ การนู่นการนี่เยอะไปหมด เยอะไปหมด โดยที่ถ้าไม่เสร็จวันนี้ก็ไอ้ที่ทำงานมาเป็นปีเนี่ยอาจจะเจ๊งเลยก็ได้ เราต้องยกเลิกการไปอเมริกาอาทิตย์หน้า แต่ผมอยากฝากบอกนะครับทุกคน ไม่ give up ไม่ give up เชื่อว่าเราทำสำเร็จได้ เชื่อว่าเพื่อนเพื่อนร่วมงานของเรา เขาทำสำเร็จได้ให้กำลังใจทุกคนที่ต้องเข้ามาช่วยเรา ใจเย็นๆ อย่าถอย สู้จนกว่านาทีสุดท้าย แล้วก็จะประสบความสำเร็จครับ อันนี้จริงเลยครับ ผมขอขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยผมสำเร็จวันนี้ขอบคุณมากครับ คนเขาจะหย่ากัน ครอบครัวเขามีปัญหา ไม่จำเป็นเลยที่เราต้องสนใจ ไม่จำเป็นเลยที่สื่อต้องมาทำข่าว เราต้องให้เกียรติการตัดสินใจของแต่ละฝ่ายนะครับงั้นฝากหน่อยนะ อย่าสนใจ อย่าคอมเมนต์ มันไม่เป็นเรื่องสนุกสนานเลยเวลาครอบครัวมีปัญหาเนี่ยนะครับเขาจะเป็นยังไงต้องปล่อยให้เขาสองคนแก้ปัญหากันเองนะไม่ใช่ลงข่าวพูดนู่นพูดนี่โทษนู่นโทษนี่เราไม่รู้เรื่องจริงครับงั้นขอร้องนะครับ ในฐานะที่ผู้ชายคนนี้เป็นเพื่อนผมนะ สื่ออยู่เถอะนะ คนที่เข้ามาคอมเมนต์ก็อยู่เถอะ ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาของครอบครัวเขาสองคน เขาจะตัดสินใจยังไง ให้เป็นการตัดสินใจของเขานะครับ บางทีเราไม่ควรจะไปยุ่งเลยครับ